สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแม็กร้านคอพิทมอเตอร์ไทยจันทบุรีนะครับก็วันนี้เราอยู่กับเจ้ารถ Honda Accord G แปด นะครับก็สำหรับรถคันนี้นะครับลูกค้านะครับชื่อพี่เบนซ์นะครับติดต่อเข้ามาหาผมในทางเพจ Facebook ของทางร้านนะครับก็ได้มาสอบถามนะครับว่าอยากจะเปลี่ยน คาลิเปอร์นะครับพร้อมจานขยายเนี่ยอยากจะให้คำแนะนำนะครับผมก็เลยแนะนำให้พี่เบนซ์นะครับเป็นตัวนี้เลย นะครับในส่วนของคาลิเปอร์นะครับก็ตัวนี้จะเป็นคาลิเปอร์ของ Runstop นะครับมีหก pot นะครับแล้วก็จานขยายเซาะร่องลายใหม่ของ Runstop เลยนะครับก็จะมีรูระบายความร้อนด้วยแล้วก็มีตัวเซาะร่องด้วยนะครับตัวนี้จานขยายตัวนี้หนาอยู่ที่ยี่สิบแปดมิลนะครับ แล้วก็มีผ้าเบรกมาให้พร้อมเลยชุดนี้พร้อมติดตั้งนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพร้อมไล่น้ำมันเบรกใหม่ ทั้งระบบนะครับ อ่าลองลองชมงานกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะครับก็ได้เปลี่ยนลายแม็กใหม่ก็เป็นลาย อ่าของ บี บี เอส นะครับเป็นล้อ Performing งานของ K-Speed ตัวนี้เป็น บี บี เอส นะครับอ่าก้านเป็นก้านตัว V นะครับแล้วก็เป็นล้อเบาด้วยเป็นงาน Performing โอเค เดี๋ยวหลังจากที่เรา ดูผลิตภัณฑ์สินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าหลังจากที่ติดคาลิเปอร์ของ Runstop ไปแล้วแล้วก็ใส่แม็กใส่ยางไปแล้วนะครับว่าจะออกมาสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับโอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีครับอยู่กับผมแม็กร้านคอฟฟี่หมอไทยนะครับวันนี้เราเราได้ติดตั้ง จานเบรกพร้อมคาลิเปอร์ Runstop เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูทรงกันนะครับว่าหลังจากที่ติดตั้งไปแล้วแล้วเปลี่ยนแม็กไปแล้วนะครับจะออกมาสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวเรามาชมกันครับผมโอเคครับ โอเคครับก็นี่นะครับก็คือเป็นทรงของเจ้ารถ Honda Accord G แปด นะครับ ใส่กับ แม็ก บี บี เอส ขอบสิบแปดนะครับหน้าแปดนิ้วครึ่งหลังแปดนิ้วครึ่งรัดกับยางสอง สาม ห้า สี่ ห้า สิบแปด มิชลินนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โดยเจ้ารถคันนี้นะครับ ก็ลูกค้าเลือกใช้ คาลิเปอร์เบรกนะครับของ Runstop นะครับ พร้อมจาน ซอร่องลายใหม่นะครับ ชุดนี้ก็พร้อมติดตั้งอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คาลิเปอร์ตัวนี้มีเป็นทั้งหมด หก pot นะครับ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ทั้งสองข้าง อ่านะครับ ในส่วนของข้างหน้า ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนข้างหลังนะครับ ลูกค้าก็ได้ใส่กับเราไปรอบที่แล้วนะครับ ก็เป็นจานขยาย ของ Runstop เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ผ้าเบรกเป็นของกูไกสไปเดอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเบรกดีกว่าเดิม โอเคครับ ก็เดี๋ยวยังไงผมขอ จบ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องของ YouTube ของผมด้วยนะครับ ก็หมวยออโต้ไทร์ Channel แล้วก็เบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง เก้า สาม ห้า สาม ห้า หก สอง นะครับ ยังไงฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ